โอ้โหหน่วยใหญ่แท้นี่ปุ๊ หัวใหญ่ให้กลัวหอยปังหน่อยเนาะ
แม่
โอ้พี่น้องเอ้ยพวกนี้ <laughs> มือกับ มือกับหอย <laughs> มือกับหอยเชอรี่ก็เป็นอันเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย
เอ้ยบ่ติกันเลย้เนาะมีดำให้ดำนะ
<laughs> โอ ยบ่ตีได้ยามให้ยามหน้าลำให้ลำหน้าแต่ละมือกับพ่อกับขี่ตมนี่เนาะโดยจักแถมงามนี่ใดพี่น้องเอ้ย
เออ
หั่นเอาเอาทุบหัวมันทิ่มลายดีได้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดดีได้
ที่หลายนี่ดูแม่ ไม่ได้หลายนะพี่น้องดูพวกนี้
กบนี่นะกว่านี่ อ้าวพวกเขียน นี่
โอ้ตามมาเก็บเอาไว้
โอ้ จะเอาไปยังอันนี้กินบ่นี่
เออกินอันเอาตัวเอาแต่ตัวใหญ่เลย
ยังหำนี่ปิงจักหำนี่
ใช่
นะ นะ
อือคือ
ใช่
นี่น่ะ
ชอบมึงดูดู
ต้องมึงเด็ดเจ
ใช่ใช่มียังไง อ้ายลำหน้าไปก็ได้ปลาน้ำอยู่บ่ ปลารด
ตายแล้วนี่นะ
ปลารดดูเลย
จับมันเด้อ
จับไม่ได้มันตายขลอดเลยลุงจอยคาด นากับนาเพิ่งคาดนามัน ตายแล้ว
มันมีลูกบ่จ้ะ
มือดำแท้เฮ้ย
มีลูกบ่จ้ะ
บ่มีลูกแล้ว อ้าสบายดีป้าลุงเลยลูก
สบายดี
โดย กับทักทายสบายดียามแลงๆป้าลุงเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ
เรียบร้อย
<laughs> ลำหน้าให้ลุงเชอเอากระตามาให้ เฮ้ย ว้ายอยากเล่นไปป้าได้ป้าถ่ายคลิปเลยกว่าป่ะอยากเล่นมือสิเมื่อได้บ่
กันแม่มาถูกกันบ้าง
กับ
บ่
มือไปทางไหนล่ะ
กระปู
อุ้ยเลยก้ามกับปูโค้งแท้นี่ เจ้าว่าว่าจะเอาก้ามาอีกบ่ต้องเอามาแล้วนี่ก็หาโมงครึ่งเลย
เอาหน่าเดือนั่นน่ะข่อยว่าคือบ่ดำมันว่านี่มันเดือ
ไปรำเจนั่นได้คำมันแล้ว
อืม
ก้าข่อยสิบมัดนี่กาผู้
ก็จังวิ่งไปไปเอาหั่นน่ะ
ยังบ่เบิดอยู่อ้าพี่น้องเอ้ย พากันลำหน้าให้บากง่ายมื้อเช้านี่ก็พากันลกก้าเนาะ อัน มาดำช่วงแรงๆหลังจากเฮากินข้าวกินน้ำตอนเที่ยงแล้วก็พากันลงมาดำ
ผู้ปล่อยมัมมัม อันนี้
ได้หน่อยนึง ยังบ่หลายปานใด
ใช่เด้อจะตาย
ดูใจกระต่าย
พากันดำให้มันเบิดก็ใช้ลูกใช้เออกล้ามปูนะ
ป้าใช่เด้อ
เอาเอามีแต่กระเป๋านะพายกระเป๋า
อืม
แม่มันก็จริง
ใหญ่ลงมา
อืมพายกระเป๋าใหญ่แฮะ
ได้
พายกระเป๋าใหญ่หากว่ามีเงิน
เอามาลกก้าให้ได้จักมัด
จ่ายค่าคนงานลูกกาให้พี่น้องเอ้ย คนหนึ่งได้แสนหาคนหนึ่งได้แสนสาม
อืมตัว
กลัวเป็นว่าดิ
ที่เก่งแท้
แล้วลงมาตอนบ่าย
แล้วลงมาช่วงเฮาอันนั้นน่ะเนาะช่วงเฮาขึ้นกินข้าว
อืม แม่นตอนบ่าย
แต่เช้าพุ่นเราพากันลกก้าบ่มีก้าพี่น้อง
จ่ายแล้ว เกือบว่าบ่พอได้ว่ะ
อืม
คิดว่าเราได้คนละแสนนี่สบายดี
โดยเราคือได้ไว้แท้เนาะ
เออได้ได้อืม
หากระลง
อ่าเพิ่นเพิ่นเขาเพิ่นเฮ็ดมัดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมัดน้อย
อยากกินน้ำ อยากกินน้ำ
น้ำบ่มีเลยลูกล่ะเมื่อกินอยู่เพื่อนไป
แม่นแล้ว คนอัน
เมื่อยแล้วดำหน้าก็เมื่อยเลย
นั่น เนี่ยเราก็เอาตาหน้าพุ่นอ่ะเออเราก็มากินให้ต้องชาบ่
ไผนะ มาทุ่งชาก็
อ่านาเราก็ให้มันใหญ่จนแล้วนี่เนาะพุ่นน่ะ
มาทุ่งชาก็ไผ
ไอ้แฮนบ่
เออ
ตามกระเจ้าของกับประชน
อุ้ย
เมื่อไง โอ้ยมาดำช่วยกันน้ำแนวกว่านี่
ไปมาไปมามามาสิคอยทาง
ระวังพลาดเด้อมีแต่หอยเชอรี่
อืม
อันน้ำคะนาน่ะทุบหอยเชอรี่ทิ่มพี่น้องเลย มันหลายหลาย
ดำมันนี่บ่
ลำนี่ได้มานี่ได้นี่ก็เข้าอันนั้นต่างหาก
ดิน คือบ่หายเตอร์เอาแยงมาสอนนี่ดิน
เนาะ เอาแยงมาช็อตเนาะเบิ่งดูหาผู้บัดคาดบัดถ่ายได้โดดบ่อนยุบยุบอยู่พี่น้องเอ้ยหลายช่ำน่ะ จักจิแม่นเป็นหยัง ปลาจักลิ้นนี่ อ่าตัวหลายช่ำจะว่าเอาแยงมาช็อตได้กินได้ย้อนจักนี่เนาะ ตอนนี้ก็ หาโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ลำอีกจักหน่อยก็ จักจิได้เอาดูบ่ได้อากาศยังจังมัดนี่ยังหามัด
หามาแต่ก็อยู่พุ่นอีกสิบบ่
อยู่พูดอีกสิบลำตัวนั้นเบิดใครแล้วเนาะ
ตายได้เนาะ
อันเฮาโลกเมื่อวานนี่
ลุกแล้ว ไปสิขึ้นแม่นจาเขียวซะแล้วนะ
ให้บักไงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งสิขึ้นคอยเบิ่งก่อนโอ้ยน่ะนั่งเอาในไข่หอยนี่นั่ง นี่นี่ บีบมันแน่หอยเชอรี่ระบาดพี่น้องเอ้ยป้าเราไปลำใส่กะ อันนั้น หอยกินเบิดแล้ววะ เนี่ยไข่มันกะ ทำคันให้คันหน้านี่บีบทิ่มรถมันแพร่ขึ้นยังนี่ ไข่ตัวหนึ่งก็ไม่ใช่หน่อยวะเนาะอ๋อลูก เหยียบมันถิ่มเด้อเด้ออย่าบายอย่าบายเหยียบถิ่ม
ไปได้ดูหมานมือนะแพง
บ่ใบไข่มันเหยียบถิ่มเด้อดูเว้ย
น้ำมาคืออย่างกับไข่อัน
อยากเอามือดิน <laughs> ใช้ตาได้ใช่หรอ
หยอกกันสิแซ่
โอ้ยลุงจอยเห็นยังลุงจอยนะ คาดหน้าแหละปุ๊บขึ้นเลย
หนีเลย
หนีเลยอย่าถิ่มลงกวนดุเหยียบเลย
ตะเลิดเปิดเปิดเลย
ปุ๊บปะเลย บ่ คาดหน้าแหละปุ๊บปะกัน โอ้ยน่ะหน่วยมันหน่วยมันใหญ่หนึ่งนี่ เฮ้อ โอ้ยเบอร์นางหน่วยมันใหญ่หนึ่งน่ะ เอาเก็บไปถิ่มน้ำมันลายเอาทุบทุบ ทุบมันโดด นี่ตัวนี้ก็ฮะ สองหน่วยได้นี่น่ะ
ทุบจิบเลยบอก
ทุบถิ่มออกมาใช่ทุบใช่รถเออทุบใช่ไหมฮะลูก ทุบใช่ไหมฮะ อ๋อตัวบริหารเตอร์แยงมาช็อตเนาะเบิ่งเนาะ
ป้าทุบใช่ไหมบ่ป้า
โดย ทุบแล้วดูเลยนี่ตกไหนาคือเก่า ทุบมันโดดแหละมันกินข้าวเฮา
เลย เลย
อืม
มาหอมเลย
ใช่นะโอ้โหหน่วยใหญ่แท้นี่ปุ๊ หน่วยใหญ่ให้กลัวหอยปังหน่อยเนาะ
แม่
พี่น้องไอ้พวกนี้ <laughs> มือกับ มือกับหอย <laughs> มือกับหอยเชอรี่ก็เป็นอันเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมาตีกันเลย้เนาะดำให้ดำนะ
<laughs> โอ ยบตีแต่ยามให้ยามหน้าลำให้ลำหน้าแต่ละมือกับพ่อกับขี่ตุ่มนี่เนาะโดยจักแถมงามนี่ใดพี่น้องเอ้ย ห่านเอาเอาทุบหัวมันทิ่มลายดีได้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดดีใด ตกลงเหยียบตีนบาดตีนนะ อืม
อืม
แล้วว่าเฮาดำที่บ่ดิน
อืม
อีนางตัวนี้ทำเอง
ที่ได้เพื่อหอยสะดีกินสิดอก งามเอาอีกก็ได้เนาะหน้าบ้านอยู่มันสิงามอยู่ดอก หน้าบ้านนี่เฮาดำห้างกับใครแน่พี่น้องมันอยากงามแน่ แต่ว่าหน้าฟางห้วยพุ่นน่ะมันสิบ่ค่อยงามปานใด อ๋อ
น้ำออก
บาสิลงฮอดคะน้าบ่ฮอดช่ำนี่เนาะ
แม่
โอ้ฮอดคะน้านี่ก็ หลายเติบเลยนี่ เนาะมันสิน้อย ลำห่างช่างซ้ำเก่าเนี่ยเฮาเคยลำที่เด้เฮาเคยลำปกติเด้ นี่เราหนึ่งข่าวอยู่ค่ะเมื่อเราบ่หนึ่งข่าวให้เราอีกแล้ว
จักไปใช้อ๋อเราเราเคยเห็นแล้วไปเอาของใส่ไก่น้อยมาแล้ว
เออแม่นมาครบ
แล้วหนึ่งเขาได้นะหัวดำราน่ะ
อันนั้นจังหวะน่ะ
คือไฟเขาคุ้มอยู่เตาแก๊สระเบิด
แก๊สกับเบิดจับเนาะช่วงลำหน้าเราแก๊สกับเบิดบัดนี้
แก๊สกระเบิดอีกอันนึงก็โดนยึด
โอ้ยเนาะ ของชาวนั่งก็เดินอันยึดอีกเลย
แม่น้องเชื่อว่าค่าเติมแก๊สกะสี่ห้าแสนเลยโอ้ดีแล้วที่ได้เอาคืนมีเงินเติม
แพงแคมติ โอ้ยเนาะเติมแก๊สเทื่อนึงก็สี่ห้าแสนเลย แล้วได้ซะป้าไปหันแล้ว
เพิ่นเอาคืนน่ะติ
ดีแล้วเพิ่นเอาคืนก็ย่าให้คืนให้เพิ่นเฮ็ดได้ซะเนาะ
เมื่อได้เมื่อเมื่อกินน้ำมาโด
คืนเรียกชาวบ้านเขาให้คนไม่ได้รักหัวเขา
แปดเมื่อไหร่เท่าไหร่ติ
โยไปหาพื้นน้ำมาไว้บัดนี้ทานประตูเอามาให้แน่ดัง เมื่อบ่ลูกเมื่อไหมซะเมื่อก่อนไปลำอีกน่ะยังอีกสี่มัดพุทธมัด สี่ห้าคน
เนี่ยสิไปดำกันนั่งถ่ายอีกมาถ่าย
ย่างแห้งหลายหอยเชอรี่เด้อบ่บ่ให้เจ้าได้ชองสบายดี ให้เจ้าชองโนด ลำไปแล้วนี่
แนวแนวกินแนวอยากอะไรเมาซอง
เออน่ากินนะมิแต่อยากได้ชองเนาะ ด้วยลูก เมื่อเท่านั้นบ่ ตัวมันตัดสั้นโพด
แต่นะ
เออมีแต่ในหน้าเพิ่งเห็นห้างแต่ในโดดเลย มันตอดอะ
บ่ย่างเมื่อกี้เห็นพ่อโป้อยู่
ห้างแต่บ่รู้ยัง ที่สิเป็นห้างแต่จักสิว่ามันยังโพโพแท้เด้
ฉันมา
พอดี
มาตอมขี่ที่ไป
ไปลูกไปย่างเมื่อไปไปไปลำเบิดนี่เมื่อลำทั้งพุ่นนี่แหละก้ายังเหลืออยู่ทางเทิงพุ่นอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ ให้บ่ได้น้อยได้นี่จักสิแม่นมื้ออื่นจักสิแล้วหรือบ่ได้ผู้ก็แต่อยู่เฮือนแม่น้องเตอร์ผู้ลงมาพี่เนาะ เอ้ย ไปไปลำอีกก่อนยังสามมัดนี่พี่น้องเอ้ยลำเบิดสามมัดนี่ก็สิพากัน ขึ้นไปลำเทิงพุ่นอีกค่ะมันบ่ค่ำเนาะก็คือสิค่ำให้เราเบิ่งช่วงนี้ หาโมงกว่า เออเบิดผู้ละมัดก็ค่ำแล้วเพื่อสิเบิดมัดหนึงก็เฮิงเติบ
มีอีกหนึ่งมัน
น้องโชว์กับเมื่อ
สองพันก็ได้แบบได้
<coughs> นั่นแล้วนะ บ่ทนอีกเจ้า มัดหนึ่งก็หาสิดอกโลกเติมเลยเจ้า เมื่อยเด้อตกคณะช้า ไปลงลำก่อนสันเอ้ยอีผู้ละมัด คำเด้ ฝนสิตกไปจักน่ะเนาะผู้มูลเมฆมาแล้วน่ะ ดำค่ำเครียด แต่ละมื้อละเว้นดำหน้ากองก้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอ้ย กดหมวกกดกุบไปได้เริ่มแล้วเด้ สบายดีเด้อ หอยจูบก็มีได้ดินน่ะ หอยจูบขึ้นอ่ะ
เขาจูบขโมยใหญ่ใช่ไหม
เนาะน่ะคือมีหอยจูบอยู่
ข้อยเห็นอยู่เขาแกล้งน้องแต่สามสี่หน่วยข้อยข้างคิด
พอแกงเขาจ้ะ
ข้อยบ่ได้ใช้เหี้ยหยังออกมานอกบ่ได้คน แย่งเอิ้นดิน
ไอเตอร์บอกแยงมาครับจะว่ามันแยงมาสอนแล้วบอกหน่อยไอเตอร์ ไอเตอร์ แบกแยงมาสอนนี่เนาะบอกหน่อยอาม
ขอเพิ่นแล้ว
เอาแยงมาสอนน้ำนี่แล้วบอกหน่อยบ่อนลายแค่น่ะแม่งอันนี้
อ๋อไปจีบแทงได้ของเราเนี่ยมัน
เออ แกงนะลำเทิงขึ้นเทิงขัดเนี่ย หอยลายแท้นี่หอยจูบเลย ก็แกงจ้ะ
มันบ่ แต่ตัวเราดำมาไงคือบ่ได้แต่แต่งามปานนี้วะ
นักคือเฮาอีกเด้อเราก็ได้
แล้วบ่อน เป็นใบกระไดใบแข็ง
ลำช่วยเนาะ
บางคนในแข็งก็เลยเรื่องตัวก็อ้วไอ้พวกค่ะ มันบอกเป็นน้ำลง
เป็นน้ำนะคะจะเอาใช้ลำมัน
เฮามันเฮาบ่ได้ดำได้ของเราน่ะ เฮาบ้ามันแข็งนะ ตอนเป็นน้ำลงให้ตะกร้าอ้วอันใด
ก็สิ อืม
มันคือได้ จับแขนอยู่
อืม ไปยังครบ เอาแน่ใส่มันนะแม่ คู่ได้ชัน เอาแม่คู่นะ คู่ได้ลูก อันนี้นะ
แล้ว
เออคือบ่เห็นทีละ
เคยได้แม่มานำ
ถ้ากันเด็กแง่มาสวนเบิ่งเถอะ
มันจะมีข่าวสารมันพอดีมันก็แล่นเข่าๆก็ได้
ยันว่าคือเห็นบ่อนหลายมาสวนแล้วเบิ่ง
ไปขึ้นบนวันหนึ่งแล้ว
ปุ่มแซ่บปุ่มแซ่บยักเบิดไว้แท้
เขายัง คนละสิบมัดยังรอถึงสิบมัดไปเด้อ เขาได้ก่อนกระเป๋าพอเนาะ ตัวพึ่งพุ่นน่ะบอนกระเป๋าตัวพุ่นน่ะเครื่องพุ่นอืม
โอ้ให้อันว่านนี่น่ะ ลกว่านนี่มันแดงหมดอ่ะ
แม่นแม่นบ่น่ะ
มันแม่
อ้าวมีชัวร์ตัวสิบมัด
มาพี่
อ๋อเนี่ยบอลไกเตอร์
แบกมานำแม่พี่
กล้าเรือว่านี่ได้ดำให้บ่
แตนบ่แตก มานี่ว่ามีหางแตนได้ฮะ
ยามบอกมันอยู่ริม
มา ว่าหางแตนได้
เออ
แตนตอดเลย
เออเออ
แตนตอดได้ มาโลดมาโลด แห้งแล้ว
ไหนคือเนาะ
ให้เมื่อคืนแน่ไป ได้นอนแล้ว จักเมื่อยเฮ็ดเวียกจักเมื่อยลูกให้ได้บัด
คือว่าเรื่องเดียว คือว่าเรื่องสอนว่า
เดี๋ยวกินเดี๋ยวคน
สามคนคือว่าคนแก้วให้
หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย แบบไง
ส่งแดงเลย
มันเห็นมันสีแดงสิ
โอ้เต้น
ไปสากกูเว้ย มันคือมารเนาะ
ให้จักมัดเหยอันนั่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะดิ เห็นบ่
เออ
ห้าสิบมัดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
เออ
ได้ได้เจ็ดสิบห้ามัดบ่ห้าสิบมัดบ่ มัดบ่ได้ใหญ่ปานใดบ่คือมัดก้าเฮาได้เพิ่นมัดจ้าง
หนึ่งได้แสนเก้าสี่มัดไอแสนเก้าสี่พัน
เอาหาเอา บ่ปล่อยเท่าเขานี่ละ โอ้น่ะจ้อยหอยจูบก็เก็บเอานะจ้ะ
บ่
ให้กูหอยเชอรี่อยู่ได้ ขึ้นก็สิเก็บจ้ะ เอาเก็บกับบ่อื่นพุ่นแล้วมันสิมื้อนี้ได้ได้หลายแล้วป่านนี้
เก็บ
หมดเลย โอ้ตมาหักได้ตัวพุ่น
พอทำนี่บ่
พอพุ่นแล้วไปล้ำพุ่นแล้วก็อยากล้ำอีกก่อน
คุณแม่อยู่เพิ่งบนกระเป๋านะเพิ่งพูดมันมีก้าเรือลำให้น้อยว่านนี่เด้สี่หามัดไป
อืม
มันเรืองแล้ว
ที่หามัดใส่ที่มัดกูเจอ มัดตัว
ไปเพราะมันบดนี่
บดพากันขึ้นดิ เว้นมีผัดแดง
เออ ไปเด้อ ไปเอาเกิดกัน
เลยไปหน้าแล้วหรอ
ยังก็ไต่มานี่คือเก่า
เบิ่งเจ้าโจ้เบิ่งนะหาจ้ะ โจ้ไว้ตรงหาจักนาทีเด้อ
โจะบ่
โจ้ไว้แน่
โจะโจะโจะ
อ้ายเบิดได้บัดนี้
เอ้ย
ลงไปพุ่นไป
ไปลามพุ่นบัด
ไปลำพุ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแมงเตอร์สิมาสอนเบิ่งอันนี้เบิ่งกันกับแมงเตอร์
เอาเด้อกระต่ายแล้วเหรอ
โดยโดยค่อยๆเอาไป น้องเบิดบ่นะเพิ่งเอ้ย เบิดได้บ่ นี่ย่างก่อนแล้วสอนน้ำแมงเตอร์ก่อน อืม ลองเหยียบกาบหอยเด้อนี่เด้อ เบิดแล้ว มีดน้ำกระตาข่อยเด้ เจ้าสิไปเอาบ่ เอามาได้ไหมห้ามแย่มาสอดมึงดูหัน คือเห็นบ่อนหลายแท้สิดอก
แม่เอาว่าแม่หัวจุแม่
เออ
เอาว่าหัวจุ
เอามาแย่งกันลูก เออเบิ่ง ล้ำชะสอนก็เต้ากัน บ่อนหลายใช่
แม่ ดูกันพูดถ้าเห็นกบก็แขนได้
เฮ้ยก็กระแทกมาลูก
โอ้ ถ้าถ้าสีหาเก็บเอา แม่แม่แม่ดูพ่อจะเอาปะ
เนี่ยเดี๋ยวถือคู่มาสิฮะ สอนมาผู้ลูกบนกล้องแม่ อ้าแมงนี่หลายที่หัน นี่กระชังหัน นี่หินได้ไง
ที่หลายนี่ดูแม่ ไม่ได้หลายอย่างนะพี่น้องดูพวกเนี่ย
กบลงในกว่านี่ จับกล้องนะ
นี่ ว้าว ขึ้นไป ฮึบ ฮึบ
บ่มีแนวเนาะ
ลุกไปแล้ว
แต่ละหวกอันนี้อ่ะ
เอาลูกพวกตัวใหญ่เห็นแล้ว
โอ้ มีแต่ลูกหวกอันนี้พี่น้องเลยอ้าลูกหวกเขียน นี่
โอ้ตามมาเก็บเอาไว้
โอ้ จะเอาไปยังอันนี้กินบ่
เออกินอันเอาตัวเอาแต่ตัวใหญ่เลย
ยังหำนี่ปิงจักหำนี่
ใช่
นะ นะ
เออคือ
ย่านเด้
เอาปีเงินเปลี่ยนนี่
อ้าผู้พี่น้องเลย ฮวกอะ
เขาขึ้นบุอยากมาเลยไหม
เอาบ่นี่ เจ้ามันจะมีแนวนะ อันนี้มัน
เอ้าเนี่ยแม่เอาไหมแม่เนี่ยแม่
แมงเติบเอาอันนี้
มาตามมา
สบายดีป้าลุงนะลูกละ
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
เอามา
เอาใช้
เดี๋ยว สบายดีป้าลุง
สบายดีลุงเอ้ยสบายดีป้าลุง
โอ้ยไอเตอร์
สบายดี
เขาขอเดินดูคอกตัวนี้
ลูกครับ
ตา
เอาใส่รถเอาใส่รถ
โอ้บ่อนหัวเชื่อนี่เนาะไผสิเอานี่พ่อสิกินบ่
ตาเอาตัวนี้นะมาตัวไหน
อืม
ฮะน้อง
เอออย่าบายให้ลูก
จึกดียังไม่แม่เป็นตะขี้เดียดเลย
บ่หอยเชอรี่ลูก
โอ้ ก็ที่เอาลูก
บ่มีอ่ะ
เอาตัวไหนสองตัวแต่พอ ปลามาให้ ขอมาให้จับกันดีๆ
เอาแม่ปีงเลยเนี่ยแม่
อ๋อปิงก็จะบายย่านได้แม่นบ่
แม่ได้มึงนี่ มึงเนี่ยปากมันเจาะตีเลยเนี่ย
ไผแม่นบ่ปิง หึเบิ่ง
มึงนี่
ปิงบ่ ปิงคือแบบนี้จ้ะ แม่นบ่ปิงอะลูก
มึงเนี่ยมันเป็นหัวมันน่ะ เย้
อุ้ย
ปีงนั่นน่ะมึงเนี่ย มันรอดไหนให้กลัวยัง
แม่นบ่เอาบ่แม่นปิงเนาะ ปิงมันสิเป็นตัวสีแดงบ่จ้ะ
เอามันเป็นน้อยยังเป็นตัวน้อยอยู่เลย
ที่
แม่แม่
เก็บเอาเก็บเอา
แดดเลย
แม่นี่ห้ามมาต้มกินเด้อ
บ่เอาบ่เอาหอยเชอรี่น่ะทับทิ่มด้วย
แม่แม่
เอาหอยจูบนี่
เขาเขา
เมื่อใบแกงมื้ออื่น
เขาฉีเอาตัวในในพ่อเขากินได้
แต่ขี้เดียดว่ะ
เก็บมาลูก
ดูดู
ถ้าปูเน่าเว้ย เขาจะเอาจะเอาด้วย มาเอาเยะ มันหน้ามินเลย
ทางนี้ดุก็ได้ เอ้ยลำหน้าเมื่อยพี่น้องเอ้ยเจ็บแอว
จังหน่อยกะเอานั่นเร็ว เมื่อหาน้ำเย็นให้แม่กินก่อน จะได้เย็นสดชื่น
เจือกกับสีขาวจังเลยยำดอกยำดอก
ลุลงไปได้จ้ะดูดิ
ไว้ทำละ ลูกเขาจะได้ทำละดูปะเนี่ย
อืม
กันเล่าว่ามันไม่ได้ กันจะได้ตั้งสามอันบุก
อืม เขียดกับห้องบานนี้แอกแอกแอกเลยคำเลยพี่น้องเอ้ย โจคลิปไว้เมื่อกี้นี่เนาะมาสอน หน่อยนึงพอได้สอนพอได้อยู่ได้กินกับพ่อพี่น้อยพุ่นน่ะ ในน้ำหัว อืมต้องแช่จากหอยจากน้ำหัว พอแหละซ้ำนี่กันเนาะไอเตอร์เนาะ
โดย
มาล่างแงงไว้ปะลูกปะ
ไปไป
เดี๋ยวแม่สิเมื่อลำหน้าพุ่นน่ะทางหน้าเพิ่งเว้ยนางเว้ย
ดัด
นัดลำหน้าถ่าอยู่ไป เบียกก็อยากเฮ็ดให้อยู่ในกินก็อยากหาปลาลุงเลย อ่ะไปเดี๋ยวล่างอันนี้ก่อน เดี๋ยวบางเหยียบหอยลูกหอยเชอรี่ลายชับไอ้ต้าย่างเมื่อก่อนเลย ไปเดี๋ยวล่างแงงไว้เพิ่นก่อนซะ อึบ ไปลูกไปเมื่อก่อน
แม่เมื่อก่อนเลิก
ไปลูกถือเอาเออเมื่อถ่ายแล้วเด้อให้พ่อเฮ็ดถ่าเด้อ พ่อหนึ่งเข่าอยู่ ไปสันพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์กะ กลับไปลำหน้าอีกคนหน่อยหนึงเนาะตับปูงได้ได้นี่ค่ำนะหกโมงได้เนี่ย แต่แมงเตอร์ถ่ายคลิปกะ หาโมงครึ่งแล้วเนาะตอนนี้กะ อ้ายหกโมงแล้วป้าลุงเอ้ย ค่ำแล้วเนาะหน้าเพิ่นกะแล้วเพิ่นเลยแต่หายเบิ่งไงเบิ่งไงยังแต่เฮานี่แหละ โอ้ อื่นจักสิแล้วดูบ่ได้นี่ ยังหลายซะ หายไงครับ ไปจ้ะโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อเนาะ ลำไห้ลำหน้าคือเก่าป้าลุงเอ้ย ก็บ่มีฮอดเวลาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจนค่ำพี่น้องเอ้ยจังได้ จับโทรศัพท์ มาถ่าย คลิปให้ป้าให้ลุงเบิ่งตอนแรงๆยามค่ำๆเนาะ หอยสะดีก็หลาย ไปจ้ะ ไปพ้อกัน อีกมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ลำไห้ลำนา สบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะโดยไปแล้วสบายดี ค่ำแล้วเนาะ สู่ใหม่อีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ลาแล้วป้าลุงเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ